สวัสดีครับครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่าน ไปห่อฝรั่งกิมจูกันนะครับว่าเราจะ วิธีการห่อยังไงนะครับเพราะว่ามันถึง มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องห่อถ้าไม่ห่อก็ ก็จะโดน แมลงวันทองมาต่อยนะครับก็จะทำให้ไม่ได้กินนะฮะก็หนอนจะไม่กินแทน นะก่อนอื่นนะครับเราเอาถุงนี่เขาเรียกถุงหิ้วนะครับ ถุงหิ้วนะครับตอนนี้น่าจะเป็น หกคูณสิบสี่หรือเปล่านะครับนะครับมาอยู่ใกล้ๆเลยครับนะครับผมจะตัด ตรงนี้ออกนะครับ วิธีการห่อนะครับขีดตรงนี้ออกก่อนนะครับตัดตรงนี้ออก ครับเพื่อ ที่จะไม่ให้น้ำมันขังนะครับเวลาเราไปห่อเนี่ย ครับเอาตรงกลางด้วยนิดนึงนะครับเนี่ยตรงกลางนะครับ สามสามทางนะครับ โอเคครับเนี่ยครับก็จะได้ถุงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นมีรูสามรูนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ ไปเราไปห่อกันเลยครับผม ทำมาเลยครับ เนี่ยครับฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจูนะครับก็ ถือว่าดกมากเลยนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งที่ร่วงไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็มีเยอะอยู่นะครับ นะครับเยอะเลย ครับผมวิธีการห่อนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาเลือกดูฝรั่งก่อนนะครับว่า ลูกประมาณไหนนะครับนี่ก็ ประมาณนั่นใหญ่กว่าเหรียญสิบนะจริงๆแล้วเราอยากให้ลูกประมาณเหรียญสิบนะครับมันจะพอดีเลยนะครับตอนนี้ก็เรามาห่อช้าไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับแมลงวันทองก็ยังไม่ได้มาต่อยนะครับวิธีห่อเราต้อง แกะตรงนี้ออกนะครับนี่ครับแกะเอาเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เพี้ยแป้งนะครับมาอาศัยอยู่นะครับแกะเอาเลยนะครับเนี่ยครับ แกะเอาเลยนะครับเนี่ยมันจะมีเพี้ยแป้งอาศัยอยู่นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แกะเลยนะครับ ไม่ให้เพี้ยแป้งมาอาศัยนะฮะ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้ว เราห่อนะครับเนี่ยถุงที่เราตัดมาเมื่อตะกี้นะครับจะมีรูอยู่สามรูนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันขัง นะ เราห่อเลยตัวนี้ห่ออย่างนี้นะครับ ห่อง่ายครับ ห่อป้องกันแมลงวันทองแค่นั้นเอง นะครับเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้ก็พอแล้วครับ จริงๆแล้วเรา ต้องเอาถุงกระดาษมาห่อนะครับแต่ว่าเราทำกินเองนะครับเราก็ไม่ต้อง ทำดีขนาดนั้นก็ได้นะครับ <laughs> ทำสบายๆเนาะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวที่เหลือผมจะห่อทั้งหมดเลยนะครับ โอเค นี่ครับโอ้นี่คือผลอีกสองลูกนะครับที่ห่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับทำถึงน่าจะถึงเวลาแล้ว <laughs> ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับที่ห่อไว้นะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับ มันก็จะมีอาจจะมีเพี้ยแป้งบ้างนิดนึงนะครับอันนี้ที่โดนแสงแดดกระทบกับถุงนะครับก็เลยเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ถุงกระดาษด้วย นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเอานี้ไปกินเลยนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ
อืม
อืมนี่ครับ อ่าโอเคนะครับฝรั่งกิมจูนะครับ สวยมากเลยครับผม
ฝากกดไลค์ครับ
โอเคยังไงก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องเกษตรแม่บ้าน Channel ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ